โรงแรม Feel Good ใกล้สนามบิน เปิดใหม่ บริการ shuttle service รับส่งสนามบินให้ฟรี ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่ให้ feel เสมือนมาพักรีสอร์ท มี Facility ครบครัน ตั้งแต่สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ รวมไปถึงสระว่ายน้ำสำหรับเด็ก ฟิตเนสที่เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สปา รวมไปถึงห้องอาหารถึง สี่ ห้องด้วยกัน ห้องแรกกับ The Lobby Deli อยู่บริเวณล็อบบี้ของโรงแรม บรรยากาศสบายๆ การนั่งพักผ่อนมีชุดเซต afternoon tea ให้บริการจิบน้ำชายามบ่าย ห้องพักของที่นี่มีให้บริการมากถึง สี่ร้อยหกสิบแปด ห้อง แต่ห้องที่บ้านเรามาพักก็คือห้องเป็น one bedroom corner suite มีขนาดกว้างถึง หกสิบเก้า ตารางเมตร ภายในห้องพักแบ่งเป็นสัดส่วนชัดเจน แบ่งออกเป็นห้องรับแขก ห้องนอน ห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำ และห้องอาบน้ำแยก รวมไปถึง walk-in closet เล็กๆ โดยสามารถเดินถึงกันได้หนึ่งห้องอาหารที่ไม่อยากให้พลาดกับ Big Bite Burger Bar and Grill ที่เสิร์ฟเมนูเบอร์เกอร์สูตรพิเศษ ตัวร้านตกแต่งสไตล์ American Diner และยังเป็นแบบ Open Kitchen ให้ได้ชมทุกขั้นตอนในการทำเบอร์เกอร์ด้วย มีเมนูพิเศษประจำสัปดาห์ รวมไปถึงเมนูสำหรับเด็ก และยังมีขนมหวาน อีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์คือการใส่บาตรยามเช้า ทุกวันอาทิตย์ และช้อนส้อม ห้องอาหารหลักแบบ all day dining ให้บริการอาหารนานาชาติทั้งบุฟเฟ่ต์มื้อเช้า มื้อกลางวันและมื้อค่ำอาหารมีให้เลือกเยอะมาก และในวันอาทิตย์ที่นี่ยังมีบริการ Sunday Brunch ที่เป็นแบบ International Buffet มีอาหารให้เลือกหลากหลาย รวมไปถึงซีฟู้ดและบาร์บีคิว ตรงช่วงวันพิเศษต่างๆ ทางโรงแรมมีกิจกรรมพิเศษสำหรับเด็กๆให้ด้วย อย่างตอนที่ไปตรงกับเทศกาลอีสเตอร์พอดีทำให้มีเค้กหน้าตาน่ารักน่ารักมีกิจกรรมอย่างระบายสีไข่ยักษ์พิเศษของ Sunday Brunch ที่นี่คือสามารถใช้ Pool Pass ได้แบบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ให้การพักผ่อนและการเดินทางที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เมื่อพักที่ Courtyard by marriott Bangkok Suvarnabhumi Airport